ผู้มีบุญทุกคน
พระคุณพ่อแม่เลิศฟ้ามหาสมุทร พระคุณพ่อแม่สูงสุดมหาศาล พระคุณพ่อแม่เลิศล่าสุธาทาน ใครจะปานพ่อแม่ฉันนั้นไม่มี ลูกบางคน นึกไม่ถึง ไม่คาดคิด คิดไม่ถึง ว่าพ่อแม่นั้นมีพระคุณมากมายก่ายกองนะ พ่อแม่ให้เลือด พ่อแม่ให้เนื้อ พ่อแม่ให้ชีวิต พ่อแม่ให้จิตวิญญาณ หากไม่มีพ่อไม่มีแม่ เราคงไม่มีโอกาส เกิดมาสร้างบุญสร้างบารมี เพราะฉะนั้นต้องใช้อายตนะธาตุขันธ์ สร้างบุญ สร้างบารมี ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ คนที่ ประสบความสำเร็จในชีวิตปลื้มใจเป็นที่สุด ได้มีโอกาสตอบแทนพระคุณพ่อแม่นะปลื้มใจเป็นที่สุด จะเอาโลกมาทำปากกา จะเอานภามาทำกระดาษ เอาน้ำหมดสมหาหมดมาแทนหมึกวาด จังประกาศพ่อแม่พระคุณไม่พอเลย ไม่รู้จะบรรยายยังไง พ่อแม่บางคน ทำทุกอย่างเพื่อลูก ให้ไตกับลูก บางคน ให้ตาให้ชีวิต เพราะพระคุณพ่อแม่นั้นยิ่งใหญ่ไพศาล รักลูกมากเป็นที่สุด แต่ก็มีพ่อแม่อีกบางคนจำนวนไม่น้อย ทิ้งลูกก็มี ไม่รักลูกก็มี ด้วยเหตุผลนานับประการดังกล่าว แต่เขาบอกว่าคนที่เป็นลูก อย่านึกถึงความผิดของพ่อแม่ อย่านึกถึงความไม่เมตตาของพ่อแม่ อย่านึกถึงความไม่รักของพ่อแม่ เพราะพ่อแม่ให้ชีวิต ที่เหลือเราต้องสร้างเอง แม้เขาไม่ได้ให้ความรัก ไม่ได้ให้การเลี้ยงดูก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าเราเป็นลูกต้องกตัญญูกตเวที เพราะฉะนั้นร่างกายของเรา จึงเกิดมาเพื่อบำเพ็ญ บุญบารมี ท่านให้เกิดมาดีที่สุดแล้ว ชีวิตเราก็หาสิ่งที่เป็นสาระเป็นแก่นสารของชีวิต เองใหม่วันนี้ ต้องขอขอบคุณ คุณพ่อดำรง แม่สมหวังปัทมาลี ผู้สร้าง ผู้ให้ ให้ชีวิต ให้เลือดให้เนื้อ เกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมีดังกล่าวแล้ว หากไม่มีพ่อ ดำรงแม่สมหวัง ชีวิตคงไม่สามารถเกิดขึ้นมาณปัจจุบันนี้ได้ บุญใดๆก็ตามแต่ที่ได้มีโอกาสสร้าง อะไรก็ตามแต่ที่ได้มีโอกาสทำระลึกถึงท่านเสมอ คิดถึงท่านเสมอ หากไม่มีพ่อแม่ชีวิตของเรา คงไม่มีโอกาสสร้างบุญบารมีคงไม่มีโอกาสปฏิบัติธรรมดังกล่าว ขอบุญดังกล่าว ไม่ว่าจะบุญเกิดจากการให้ทาน บุญจะเกิดจากการรักษาศีล บุญจะเกิดจากการบำเพ็ญภาวนา ขอบุญดังกล่าวนี้ บังเกิดมี แก่คุณพ่อดำรงคุณแม่สมหวัง ซึ่งจากไป แม้ จะไม่นานมากมายนัก แต่ รูปร่าง หน้าตา คำพูด รอยแห่งการกระทำ ยังปรากฏอยู่ในดวงใจของเราท่าน ทั้งหลายอยู่เสมอเสมอเสมอ ขอดวงญาณของคุณ พ่อดำรงแม่สมหวัง ซึ่งสถิตสถาพรอยู่ในปรโลกในสวงสวรรค์ จงได้มีโอกาสรับรู้ทักษิณานุปทาน บุญที่ตามเพิ่มบุญให้กับพ่อแม่ดังกล่าว ขอให้ท่านมีความสุขใจ ขอให้ท่านมีความสบายใจในปรโลกเบื้องหน้าโน้นเทอญ